เซ็นรับทราบคำสั่ง นี่ไม่ใช่เป็นความแค้นส่วนตัวนะ คนอย่างฉัน ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก
ท่านผบ.รวิ เท่าที่จำได้ คุณไม่เคยเห็นน้องสาวคนละแม่ทำอะไรถูกเลยสักครั้ง ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งฉันต้องโดนสอบทุกครั้งที่ได้สืบเรื่องเสี่ยงๆ
จะพูดยังไง เธอก็ต้องถูกพักงาน จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าท่านอนันต์ไม่ได้คลุ้มคลั่งเพราะยาที่จะฉีดให้ก่อนตาย
คุณธรรมกับอำนาจ มักมาไม่พร้อมกัน
เธอว่าใคร
ฉันแค่พูดเตือนสติตัวเองให้ยอมรับความจริง
ก็ดี
แต่ฉันเชื่อในสัจธรรม ความดี ย่อมชนะทุกสิ่ง
อย่าลืมเตรียมรายละเอียดที่บอกไว้ด้วย คุณหมอคะ สำนักงานสืบต้องการให้เราจัดทีมดูแลเคสภัยพิบัติค่ะ
เราคุยกับรักษาการ ฉันไม่มีหน้าที่ที่นี่แล้ว
อะไรนะคะหมอ
ไม่มีหน้าที่ที่นี่แล้ว
ทำไม แกจะยิ้มให้สมความภูมิใจไม่ได้เหรอ?